สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ธรรมนูญ ซาวด์ออนทัวร์ชุดใหญ่นะครับอยู่ที่ บ้าน ยางน้อยตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์นะครับตอนนี้กำลังเซตระบบครับมื้อนี้เล่นตะเวนครับมื้อนี้เล่นตะเวนครับ วันนี้หมอลำห้าคนนะครับ มีไผเนี่ยบุล่ะผมก็ยัง ยังบ่ทันทราบนะครับตอนนี้อาจารย์นักดนตรีดอกแคมิวสิกมาเตรียมความพร้อมแล้วครับนนครับอาจารย์ต้นอาจารย์ปอยอาจารย์ปอยครับ พุ่นยุพุ่นล่ะครับ อาจารย์ต้นก็กำลังเซตของครับอาจารย์ปอยสองปอยนี่ครับมา มาเบิดแล้ว มือกีตาร์มือเบียนเฮาเตรียมความพร้อมครับอาจารย์ไสวัดเอ้าหมอลำไสวัดตัวดิ หมู่เขามีงานเทือดเทือด บ่มีงานบ่ครับ
มีมีคือกันครับมื้อนี้ รับหน้าที่คอนวอยครับ
โอ้คอนวอยมื้อนี้เป็นคอนวอยครับ
ได้หาได้สิบเดือน
<laughs>
บ่คือ แม่นไปล่ำ ก็ได้ลื่นบ่หลายดอกครับลื่นคอนวอยบ่หลาย
ครับ ไปคอนวอยดีกว่า
สูสีกันนะครับสูสีกัน
ครับ ไปคอนวอยดีกว่าว่าซั่น
ไปคอนวอยดีกว่านะครับ
เอา ตอนนี้กำลังเซตระบบครับเดี๋ยวให้เพิ่นเซตระบบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ไฟอะไรหยังนะครับ บรรยากาศอยู่ในวัดครับ สถานที่หม่องนี้เคยมาลงละ เทื่อนึงแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาลงอีกคือเก่าครับเจ้าภาพคนเก่าครับ เจ้าภาพคนเก่าคนเดิมครับ ว้ายผู้ใดมาอยู่มิกนี่ โอ้ย
ครับผม
อาจารย์สายันตัวนี้
วันนี้เรามีมือมิกรับเชิญนะครับนี่ครับ มาจากอีสานลามเพลิน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อีสานลำเพิ่น
ลามเพลินหมดครับมลามเพลิน
เอาตะกี้เพิ่นก็ยังอยู่กับบอสโจครับ
นะบอโจสั่งมาครับ
โอ้สร้างสร้างมาอ่าให้มาซอยเหลือบ่
บอสั่งให้ออกจากวงครับผม
โอ้ สร้างให้ออกจากวง
ครับผม
อืม
นี่ครับมันกำลังจะมีเสียงอยู่นี่
กำลังสิมีเสียงครับ กำลังสิมีเสียง
วันนี้เราจะมาทดสอบตู้
ศูนย์แปดหนึ่ง
แม่นเบอร์โทร
ลำโพงนะครับ ทดสอบตู้ลำโพงนะครับว่า
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังเนี่ยครับมื้อนี้ สิเบิ่งกราฟบ่
มึงกราบครับ
มื้อนี้ ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่นะครับ
ครับเรามาเช็คระบบครับ
มื้อนี้เพิ่นเช็คระบบนะครับ
ดู
ศูนย์แปดหนึ่ง
มื้อ
เบสกลางแหลม
มื้อนี้เดินสายอย่างเดียวครับมื้อนี้เอ้า เดี๋ยวออกจากนี้ก็จะไปอำเภอศรีรัตนะครับ เฮ้ยบ่แม่นศรีรัตนะ
รัตนบุรี
รัตนบุรีครับส่วนสุดมีเดียมเฮาก็อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะเป็นลำวงย้อนยุคนะครับอยู่สองวันสองคืนครับ มื้อนี้อยู่กับส่วนใหญ่ครับ โดยอ้ายใหญ่เฮา สายันทองสวัสดิ์นี่ครับอุบลสายันซาวครับกำลังเซ็ตระบบ ตกใจเบิด <laughs> กำลังเซ็ตระบบครับ ตอนนี้คือวัดกราฟนะครับ ใส่ละไม่บ่ต่างบ่ไม่
กดฟิวเอาไม่ใช่
ฮะ
กดฟิวเอาไม่จะไม่ทิกบ่
แมนแมนทีแมนทีหกนี่เลยกดออกพี่ กดออกแล้ว แมทริกหก
ตัวโลโลนะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตตัวใหม่ให้ ดีกว่าเดิมนะครับ เวลาทำซาวก็จะทำง่ายกว่าเดิมนะครับดูมือครับ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่า บันทึกออกมาโล่มันจะท่วมท่วมนะครับ ท่วมอยู่ในอ่า ในในที่เราบันทึกออกมานะครับ ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดให้มัน match match ที่สุดนะครับ ทำให้ match ที่สุดครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเดินระบบนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ ก็จะทำการ sound check ครับ ตอนนี้ให้เพิ่นทดสอบระบบซะก่อน เอาขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับ ที่มารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ